กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม ต่อแสบงแห่งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านเพิ่งได้มาเมื่อเช้านี้เองครับท่านสดๆร้อนๆเลยครับท่านก็เลยมาให้พี่ๆเพื่อนๆน้องท่านได้ดูนะครับ ได้ดูและได้ชมนะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างหรอกนะครับเพราะไม่ค่อยมีเวลาครับท่านทำงานไปด้วยนะครับ ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านช่วยช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ผมมีกำลังใจหาเหรียญที่ประดิษฐ์น้อยๆมาให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านได้ดูและได้ชมนะครับ สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับเนี่ยเรามาดูครับว่าลักษณะของเหรียญเป็นแบบไหนครับสำหรับเหรียญสิบบาทปีพศนี้นะครับท่านก็สวยงามเหมือนกันนะครับตัวหนังสือชัดเจนมากครับท่าน ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับท่านคิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ย สีทองจะกลายเป็นสีดำปีไปซะแล้วนะครับจะเปลี่ยนสีซะแล้วครับ เพราะยังไม่ได้ทำการล้างนะครับท่าน ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน มาดูบรมรูปพระองค์ท่านดูครับนี่ครับคมชัดจ่อไหมเงาวับทีเดียวครับท่านทั้งที่ยังไม่ได้ทำการล้างนะครับท่านถูกแสงนะครับมันก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับท่านคมชัดเจ๋วสวยงามมากครับท่านเห็นไหม แต่มีรอยบุรอยบี้ขอบเหลี่ยมนี้รู้สึกว่าจะเยอะไปพอสมควรนะครับท่านแบบนี้น่าเก็บสะสมไหมน่าเก็บครับเพราะว่า มัน ยังสมบูรณ์แบบครับมีรอยบุบรอยบี้นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับท่านมาดูขอบเฟืองครับเป็นชัดเจนไหมครับขอบเฟืองโอ้โหเหรียญนี้ครับ สุดยอดครับเหรียญนี้ครับใช้ได้ทีเดียวครับนี่ดูครับโอ้สุดยอดจริงนะครับนี่ ขอบเฟืองสลับเรียบเหรียญนี้นะครับ สำหรับเหรียญสิบบาทเนี่ยขอบเฟืองสลับเรียบจะสั้นกว่าเหรียญสองบาทเยอะนะครับท่านท่านเปรียบเทียบดูกันก็ได้ครับระหว่างเหรียญสองบาทกับเหรียญสิบบาทใน ขอบเฟืองขอบเฟืองนี่ครับสลับเรียบนี่ครับมันจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรเอ่ยปี นี่ครับ ประเทศไทยครับอักษรเบลสามตัวที่อยู่ตัวที่สี่ห่างออกมานิดหนึ่งนะครับท่าน สำหรับอักษรเบลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่าน จะได้เอามือลูบๆคำดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดครับท่าน สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดเนี่ยไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่าน ดูท่าทางจะผลิตเยอะพอสมควรนะครับสำหรับปีสามสิบเจ็ดเนี่ย ส่วนตรงกลางนี่คือ พระปางวัดอรุณราชวรารามครับตามลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้ากรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนี่ครับสำคัญครับจะเยอะเท่าไหร่เนาะ จำนวนการผลิตครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่ ร้อยห้าสิบล้าน ห้าแสนเก้าหมื่น แปดพันแปดใช่ไหมแปดพันไหม หกพันแปดร้อยสามสิบเหรียญนะครับท่านในระดับ ยู เอ็น ซี นั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อยบาทครับท่านหนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับ ยู เอ็น ซี นะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละยี่สิบบาทถึง สามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ